นา105ไร่ทำนาได้2รอบได้235ตันผมจะเน้นเรื่องลดต้นทุนเป็นหลักใช้แรงงานน้อยแต่ได้ผลผลิตดีหักทุนแล้วเหลือเป็นล้านสามารถส่งลูกยันปริญญาโทหมดทั้ง3คน ครับสวัสดีครับผมชัยพร พรหมพันธ์ครับตอนนี้ผมทำนาอยู่100 กว่าไร่เนี่ยยอดรวมเนี่ยที่ได้ฉายามานะเพราะว่าไอ้หนังสือคอคนเขามาทำอ่ะเพราะว่าผมมีใบเสร็จไงเขาก็ไปเอาไปดูเอาไปบวกลบคูณหารแล้วโอ้โหได้ปีเป็นล้านเลยหักทุนแล้วเหลือเป็นล้านแล้วได้ไป100 ตันน่ะมันก็ล้านกว่าแล้วผมลงทุน200,000ก็เลยถึงได้ฉายาไปเลยปัจจุบันนี้นา100 กว่าไร่เนี่ยทำคนเดียวเลยผมมีแรงงานน้อยผมทำนาเยอะก็เลยผมก็ต้องคิดอุปกรณ์ที่ตัวช่วยเครื่องทุ่นแรงทำให้เร็วเครื่องอำนวยความสะดวกว่างั้นเถอะก็คือผมจะเน้นเรื่องลดต้นทุนเป็นหลักใช้แรงงานน้อยแต่ได้ผลผลิตดี
สวัสดีครับ ผมนายวรบเกตแก้วอยู่จังหวัดพิษณุโลกครับผมประกอบอาชีพทำนาครับแล้วก็รับจ้างบินโดรนครับผมนาที่ทำอยู่ตอนนี้อยู่ที่70 ไร่เมื่อก่อนนี่คือเราใช้แรงงานคนหาคนงานก็หายากจากเมื่อก่อนเราเคยเดินฉีดยาสารเคมีถูกตัวเราลองเปิดใจใช้โดรนนี่คือ 1 ประหยัดเวลาแรงงานหาง่ายระยะเวลาไวขึ้นเราทำเองได้บินเองได้ต้นทุนจะน้อยลงประหยัดยาประหยัดน้ำจะอยู่ในสเปคที่เราควบคุมได้กำหนดได้ว่าเราต้องการออกเท่าไหร่น้ำยาออกเท่าไหร่10 ไร่นี่ใช้เวลาครึ่งชั่วโมง ตอนนั้นที่ผมเลือกตัดสินใจซื้อโดรนคูโบต้าเดินเข้าไปแบบว่าชาวนาเลยไม่มีอะไรสักอย่างเดินเข้าไปที่คูโบต้าแล้วไปถามว่าคูโบต้าครับมีโดรนขายไหมคูโบต้าบอกมีแล้วผมเลยถามเขาว่ามีสินเชื่อไหมครับสินเชื่อเพื่อจะซื้อโดรนคือเงินไม่มีสักบาทเลยครับแต่ว่าคูโบต้าเขาตอบรับเราได้เขาต้อนรับเราเขาดูแลเราทุกอย่างคือตอบโจทย์เราได้แล้วอุ่นใจตรงที่ว่าเขา take care เราเป็นลูกค้าคนหนึ่งได้เขาไม่ยึดติดว่าคุณต้องมีตังค์ support เท่านี้นะอะไรเท่านี้นะมาให้คุณเขาสามารถตอบได้ว่าคุณมีเงินเท่านี้คุณก็สามารถบินโดรนได้เป็นเจ้าของธุรกิจโดรนได้ครับผมก็เลยตัดสินใจซื้อคูโบต้าแล้วก็ผ่อนชำระกับคูโบต้าผ่อนแบบอุ่นใจสบายใจครับผม ตั้งแต่ซื้อโดรนจากคูโบต้ามาทีมช่างนี่จะเข้ามาดูแลปีหนึ่ง2 หนเวลาเราเกิดปัญหาประทับใจอุ่นใจตรงที่ว่ารวดเร็วทันใจอุปกรณ์อะไหล่ครบจับต้องได้ง่ายครับราคาเป็นกันเอง
โดรนการเกษตรของคูโบต้านะครับตอนนี้ก็จะมีตั้งแต่รุ่น T10 T20 P ก็คือ 20 Pro นะครับแล้วก็ T30 แล้วก็ T40 ซึ่งแต่ละรุ่นก็จะใช้งานแตกต่างกันออกไป ถ้าเป็นพื้นนานะครับวิ่งนาขนาดนี้นะครับก็จะใช้ประมาณ T20 Pro ก็จะสามารถฉีดพ่นได้หว่านปุ๋ยได้ แล้วก็หว่านข้าวได้ แต่ถ้าเป็นที่นาที่กว้างไปกว่านี้นะครับหรือว่าเป็นที่นาผืนยาวๆนะครับตัว 40 นะครับจะเหมาะมาก เพราะว่าเขาจะบรรทุกน้ำได้เยอะกว่า ตัวนั้นก็จะสามารถหว่านปุ๋ยหว่านข้าวได้ ลูกค้าที่ซื้อโดรนคูโบต้านะครับจะมีคอร์สการเรียนการสอนให้กับลูกค้าจะฝึกอบรมฝึกบิน 2 วัน หลังจาก 2 วันนี้นะครับถ้ามีข้อสอบถามเนี่ยก็ติดต่อทางศูนย์บริการหรือทางตัวแทนจำหน่ายได้ เสร็จจากนั้นนะครับก็จะมีการขึ้นทะเบียนให้ลูกค้าเพียงแค่ส่งเอกสารนะครับทางคูโบต้าเองนะครับก็จะดำเนินเรื่องให้ บริการหลังการขายของเราก็จะมีโครงการบินอุ่นใจ ทีมช่างจะเข้าไปตรวจเช็คโดรนให้ลูกค้า 2 ครั้งภายใน 1 ปีนะครับก็จะเป็นเดือนที่ 1 กับเดือนที่ 6 ทีมช่างจะเข้าไปดูแลลูกค้าถึงบ้านเลย นอกจากนะครับงานบริการตรวจเช็คบินอุ่นใจแล้วนะครับเราจะมีประกันคุณภาพให้ 1 ปีกับชิ้นส่วนอะไร ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องชาร์จ ตัวโดรนนะครับหรือว่าตัวรีโมทก็คือจะควบคุมให้เลยนะครับบินได้มั่นใจในการใช้งานแล้วก็สามารถไปรับจ้างได้
ก็คือสร้างรายได้ต่อยอดได้หลายอย่างบินพืชผลได้ฉีดยาได้แล้วก็คือบินไล่อ้อยไล่สวนได้ต่างๆครับผมทั้งหว่านปุ๋ยฉีดปุ๋ยทั้งใบก็ได้มันตอบโจทย์เราได้ทุกอย่างครับผมแล้วก็บินง่ายครับผู้ฝึกสอนก็เป็นกันเองแล้วก็สอนง่ายแล้วเข้าใจง่ายบินง่ายครับผมชั่วโมงการทำงานไวขึ้นอย่างวันหนึ่งเราเคยทำงานใช้คนฉีดยา25ไร่เราใช้เวลา1วันหรือครึ่งวันแต่นี้โดรนใช้เวลาแค่เต็มที่ชั่วโมงครึ่งหรือ2ชั่วโมงเราก็เสร็จแล้วเวลาที่เหลือเราสามารถไปทำต่อยอดอะไรอย่างอื่นได้เราสามารถไปรับจ้างได้อีกครับผมอย่างที่ผมรับจ้างอยู่นี้รายได้นี่ต่อวันนี่ตกวันละ 5,000 บาทต่อวันเฉลี่ยวันละ100ไร่ขั้นต่ำคือได้แน่ๆอย่างไม่ได้เลยคือเฉลี่ยเลย 3,000 ต้องได้ครับผม
หมดกังวลนะครับในการใช้งานในกรณีที่บินชนนะครับหรือเกิดอุบัติเหตุต่างๆ ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะหมดเงินเป็นหมื่นเป็นแสนในการซ่อมบำรุง เราจะมีทางประกันอุบัติเหตุ ตรงนี้คุ้มครองอยู่ เพราะทางคูโบต้าเรามีประกันอุบัติเหตุชั้นหนึ่งดูแลให้ทุกลำ ติดต่อขอรับบริการได้ที่สายด่วนบริการ 1747 หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศครับ
ความประทับใจตั้งแต่มีโดรนคูโบต้านี่คือปัจจัยหลักๆเลยคือประกันภัยชั้นหนึ่งเขาดูแลทุกเคสทุกระบบเรื่องจริงเคลมไวทำไวเพื่อนๆครับลองเปิดใจสักนิดนะครับพวกชาวเกษตรกรที่จะตัดสินใจเล่นโดรนหรือซื้อโดรนลองเปิดใจกว้างสักนิดนึงนวัตกรรมใหม่ตัวนี้ตอบโจทย์เราได้เยอะ 1. ประหยัดเวลาแรงงานค่าใช้จ่ายลดต้นทุนได้จริงเปิดใจกว้างยอมรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาและเราจะรู้ว่าผลตอบกลับมามันคุ้มค่ากว่าที่เราคิดคุณจะรู้ว่าเวลาที่เราสูญเสียไปจากที่ว่าเราเคยใช้เวลานานกับเวลาที่เราได้มาเพิ่มมากขึ้นเราจะใช้เวลาตรงนั้นได้คุ้มค่ามากขึ้นครับประหยัดทั้งเวลาประหยัดทั้งต้นทุนและแรงงานครับผม
ปี 38 ได้รับรางวัลเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ ก็เลยทำให้ผมพัฒนาทุกเรื่องเลย ก็คืออย่างเช่นว่าเราจะลดปุ๋ย เราก็ไม่เผาฟาง ใช้จุลินทรีย์ย่อยสลายฟาง ก็ทำให้สามารถลดปุ๋ยได้แล้วเราก็มาต่อยอดอีกก็คือให้เอาไตรโคเดอร์มามาใช้ฉีดในแปลงนา ทีนี้ผมก็เอามาลองฉีดแล้วมันก็ได้ผล ผมก็เลยเอามาลองแช่เมล็ดพันธุ์ดู แช่เมล็ดพันธุ์ก็ทำให้เมล็ดพันธุ์ไม่เกิดโรคไม่เป็นเชื้อราไอ้พวกโรครากเน่าโคนเน่าเนี่ยจะไม่เกิดใบจุดใบไหม้จะไม่เป็น ก็คือเวลาเราผมจะแช่เมล็ดพันธุ์ผมก็ไตรโคเดอร์มาแช่เมล็ดพันธุ์เวลาเราฉีดยาเราก็ใช้ยาเชื้อใส่พอเราทำอย่างนั้นแล้วเนี่ยก็ทำให้ข้าวเราเนี่ยก็คือดีขึ้นของผมเนี่ยมีการวางแผนตั้งแต่เริ่มจะลงมือทำนาแล้วเนี่ยก็คือพวกโนบูเรียนี่ก็เพราะมันจะหมักใส่ถังไว้ได้เลยพวกเมตาไลเซียมนี่ก็หมักใส่ถังไว้ได้เลยพอการหมักเชื้อเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก่อนจะลงมือทำนาผมก็จะดูฤกษ์หว่านข้าวไว้แล้วว่าเราจะหว่านข้าววันไหนเราจะได้วางแผนถูกได้ฤกษ์หว่านข้าวไปแล้วเนี่ยเตรียมดินไว้ก่อนฤกษ์หว่านข้าวถึงวันหว่านก็สามารถเตรียมมาไปหว่านได้เลยหว่านข้าววันแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยวันที่2ก็คือฉีดยาคุมแล้วแล้วก็ปล่อยไว้สักอาทิตย์หนึ่งก็เอาน้ำเข้าได้แล้วถ้าเกิดเราฉีดคุมเลนไปแล้วเนี่ยมันยังมีหญ้าขึ้นมาก่อนที่เราวิทน้ำใส่ประมาณ7วันเนี่ยเราก็ฉีดคุมค่าซ้ำไปอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันยังลงทุนน้อยอยู่เพราะว่าขวด250 บาทเนี่ยมันฉีดได้5ไร่หลังจากที่เราฉีดคุมเลนไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องฉีดคุมค่าซ้ำถ้ามันไม่ขึ้นก็ไม่ต้องแล้วก็เอาน้ำคุมได้เลยก็คือรักษาระดับน้ำไว้อย่างนั้นตลอดเลยพอข้าวได้18 ถึง 20 วันเราก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็ยังรักษาระดับน้ำอยู่ยันอายุข้าวเดือนหนึ่งถึงเราจะไปปล่อยน้ำแห้งได้ระหว่างที่ข้าวเดือนเนี่ยเราก็จะสำรวจอีกทีตรงไหนมันไม่งามข้าวงามไม่ทันกันก็จะเอา ปุ๋ยไปใส่เฉพาะที่ตรงที่มันไม่งามพอหลังจากนั้นแล้วก็45วันก็ใส่ปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ข้าวใกล้จะตั้งท้องแล้วก็ไปใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่งก็คือหลังจากข้าว45วันเว้นระยะห่างไปประมาณสักครึ่งเดือนก็เอาฮอร์โมนไปฉีดอีกทีอีกรอบหนึ่งก็คือก่อนข้าวออกรวงก็โดยที่ว่าใช้ฮอร์โมนไข่หรือว่าฮอร์โมนนมถ้ามีทั้งสองอย่างก็ใช้ทั้งสองอย่างได้เลยแล้วก็บวกเมตาไลเซียมแล้วก็บวกแคลเซียมโบรอนทำให้ข้าวเนี่ยต้นแข็งแรงไม่ล้มก่อนออกรวงก็คือประมาณสัก 65-70 วันเนี่ยข้าวก่อนออกรวงฉีดรอบหนึ่งแล้วก็ไปฉีดอีกทีข้าวออกรวงแล้วใกล้ๆจะก้มอ่ะไปฉีดอีกรอบคือจบเลยโดยที่ไม่ต้องฉีดอะไรอีกแล้วอย่างปุ๋ยเนี่ย เรา10ไร่เราใส่แค่ลูกเดียวเองปุ๋ยยูเรียเนี่ยเราก็มาผสมกับปุ๋ยอินทรีย์ของเราเพราะว่าปุ๋ยอินทรีย์มันลูก300 บาทเองมันประหยัดกับกันเยอะเลยแล้วก็ไอ ยูเรียเนี่ยนา100 กว่าไร่ใช้ตันเดียวเองลดต้นทุนและเพิ่มมูลค่าเพราะว่าต้นทุนการผลิตเราสามารถควบคุมเองได้แต่เวลาเราขายเนี่ยเราไม่สามารถกำหนดราคาขายได้แล้วแต่ตลาดแล้วแต่โรงสีจะซื้อ ข้าวเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องใส่น้ำแช่ตลอดผมจะใส่แช่เป็นช่วงๆถ้าเกิดแช่น้ำข้าวแช่น้ำตลอดเนี่ยข้าวมันจะอ่อนแอล้มง่ายไม่แตกกอแต่ของเราเนี่ยน้ำเนี่ยจะแช่เฉพาะตอนข้าวเล็กๆเพราะว่าแช่ตอนข้าวเล็กๆทำให้หญ้าไม่ขึ้นพอข้าวเดือนไปแล้วเนี่ยจะปล่อยให้น้ำแห้งแล้วปล่อยให้ข้าวปรับตัวอย่างรากลงลึกแตกกอดีที่ดีคือไม่ล้มเพราะว่าน้ำมันแห้งที่มันย่างรากลงลึกเพราะว่ามันจะย่างหาน้ำข้างล่างกินพอเราน้ำไปใส่เนี่ยข้าวมันก็พอได้น้ำมันเหมือนทะลึ่งขึ้นมาเลยก็ทำให้ข้าวเขียวมาอีกรอบหนึ่งเหมือนประเภทที่ว่าข้าวในที่ลุ่มกับที่ดอนน่ะถ้าเป็นข้าวที่ลุ่มเนี่ยเวลาเกี่ยวนะข้าวมันจะข้าวเปลือกจะออกมาไม่ค่อยดีอ่ะเพราะขี้รีบจะเยอะมันงามจัดแต่ข้าวที่ดอนนะที่ว่าแกนๆนะโอ้โหเวลาเกี่ยวนี่ขี้รีบไม่มีเลยข้าวนี่ไหลออกจากท่อแล้วเกี่ยวนี่ ออกเป็นลำเลยก็คือจะแตกต่างกันเลยก็ทำให้ของผมเนี่ยที่ลุ่มที่ดอนก็คือข้าวออกเหมือนกันหมดก็เพราะว่าเราใช้เปียกๆแห้งๆมาตลอดก็ทำให้เราทำนาแบบสบายๆโดยที่ว่าแรงงานก็ไม่เยอะแต่มีตัวช่วยทุกเรื่องจะทำอะไรเรามีตัวช่วยหมดของผมเนี่ยทำนาเยอะแล้วก็แรงงานน้อยแล้วก็บวกกับแขกมาดูงานเยอะก็เลยทำให้ผมทำนาแล้วเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาไปดูแลนาเท่าไหร่เลยเพราะว่าแขกมาตลอดข้าวมันงามเพราะที่ลุ่มข้าวมันจะงามอยู่แล้วปรากฏมันก็เป็นหนอนผมไม่มีเวลาไปฉีดสมุนไพรปรากฏว่าหนอนมันกินจะใบด้วนเลยใบเลือดตะต้นอ่ะเลือดตอเลยพอถึงช่วงระยะออกรวงเนี่ยมันก็หมดช่วงหนอนแล้วข้าวก็ออกรวงได้ปกติแต่ไม่มีใบเลยมีแต่รวงโผล่มาเท่านั้นปรากฏว่าพอละเกี่ยวรถมีปัญหาอีกก็คือรถเกี่ยวมันลงไม่ได้เพราะเราวิทน้ำไม่แห้งจริงพอรถเกี่ยวลงไม่เกี่ยวไม่ได้ก็ปรากฏว่าผมก็จ้างคนไปเกี่ยวไปเจอหนอนซากหนอนที่มันตายอ่ะโอ้โหเยอะมากเลยเป็นร้อยๆตัวเลยผมก็เลยเอาหนอนมาให้ลูกสาวไปวิจัยเพราะลูกสาวตอนนั้นยังเรียนโทปรับปรุงพันธุ์พืชอยู่ที่มหาลัยเกษตรศาสตร์ก็เลย รู้ว่าเป็นเชื้อโนมูเรียก็เลยเป็นที่มาของการทำเชื้อไอโนมูเรียนี้เกิดขึ้นพอผมทำแล้วเนี่ยก็ไปลองฉีดยังไม่ทันจะเสร็จดีเลยฝนตกไปละอองละอองด้วยซ้ำผมก็นึกว่ามันไม่ได้ผลแต่ที่ไหนได้มันได้ผลก็คือไปฉีดแล้วก็หนอนมันตายหนอนตายให้เราเห็นที่เราเก็บมาเลยแล้วก็ข้าวก็งามก็เลยทำให้ผมนะเป็นที่มาของการที่ว่าเอาเชื้อโนมูเรียนะมาให้บรรดาลูกศิษย์หรือพวกมาดูงานเนี่ยไปทดลองเพื่อว่าเป็นการพิสูจน์ว่าไอเชื้อตัวนี้มันได้ผลไม่ได้ผล นี่โนมูเรียที่เหลือจากใช้ที่ฤดูที่แล้วเนี่ยจะเห็นว่าเนี่ยฝ้ามันขึ้นอย่างนี้เลยเนี่ยแล้วกลิ่นมาได้กลิ่นเลยเนี่ยนี่คือตัวหัวเชื้อที่ทำที่ใช้แล้วก็แจกไปด้วย ต้องปิดแล้วอันนี้คือทำใหม่เพื่อว่า สำรองไว้เดี๋ยวเพื่ออันนี้หมด แต่มันจะต้องล็อกเอาไว้ ถ้าไม่ล็อกไว้เนี่ยมันก็คือมันกลิ่นมันจะไม่แรงงี้ เพราะว่าต้องการเป็นสุญญากาศ อันนี้ถังใหม่นี่ขึ้นเหมือนกันเป๊ะเลย เอาจากนี้มาอันนี้ยังกลิ่นยังสู้อันนี้ไม่ได้เลยเพราะอันนี้มันเพิ่งจะทำใหม่มันลงทุนน้อยอ่ะลงทุน400-500 บาทเองลดต้นทุนได้เยอะเลยเพราะว่า ไอ้ค่ายาเนี่ยทั้ง100 กว่าไร่เนี่ยโอ้โห2-3 พันเองทั้งฤดูเลยทั้งปีอ่ะอย่างไอ้เมตาไลเซียมก็ลงทุน900 บาทก็ได้ทั้งฤดูนม5กระป๋องน้ำตาล5 กิโลก็เพิ่งจะ200 กว่าบาทถังเนี่ยไม่เกิน300ค่าแก๊สค่าอะไรอยู่ในนี้เสร็จเลยไอเชื้อโนมูเรียเนี่ยที่การันตีได้ก็เพราะว่าเกษตรกรเอาไปใช้แล้วก็บอกว่าหนอนตายข้าวงามปัจจุบันนี้ไอเชื้อโนมูเรียนะผมก็จะแบ่งปันให้เกษตรกรที่สนใจอ่ะที่อยากจะได้ก็มารับเชื้อที่บ้านแล้วก็เอาไปขยายบอกวิธีการขยายให้วิธีการใช้แต่ถ้าเกิดจะให้ส่งไม่ส่งให้ใครเพราะว่าแถวบ้านเราเงี้ยถ้าเกิดมีเชื้อโนมูเรียน่ะสามารถไปขอได้เลยเพราะว่าผมจะให้เชื้อโนมูเรียไปเนี่ยผมจะบอกว่าต้องแบ่งกันนะถ้าเกิดว่าเกษตรกรทั่วไปอยากได้เนี่ยก็คือแบ่งปันกันไปก็คือให้ขยายเชื้อให้ไปเพื่อว่าให้ไปต่อยอดเอาโดยที่ว่าไม่ต้องซื้อขายไอ้เชื้อตัวนี้มันสามารถไปขยายได้มีหัวเชื้อสักขวดนี่ก็ไปขยายได้แล้วพอขยายสัก2 อาทิตย์3 อาทิตย์ก็สามารถไปขยายต่อได้อีกสามารถที่จะมีแบ่งปันกันไปได้แต่ห้ามซื้อขายเพราะว่าอันนี้ผมแจกไม่ใช่ว่าจะเอาไปให้เป็นตังค์ไม่คิดจะมาเอารวยตรงที่ว่าจะไปขายเชื้อนี่กินหรอกก็เพราะว่าผมเอารวยที่ผมทำนานี่ก็พอแล้วถ้าเกิดเราไม่ทำแนวนี้นะคงจะไม่มีวันนี้ได้เพราะว่าทำนาสมัยก่อนที่ทำแบบใช้สารเคมีมันไม่มีกำไรเลยอย่างนี้ถึงได้สามารถส่งลูกยันปริญญาโทหมดทั้ง3คนแล้วก็ซื้อนาได้เป็นร้อยแล้วก็ปลูกบ้านทรงไทยเนี่ย5 หลังเลยแทนคุณแผ่นดินโดยที่ว่ามีเชื้อของผมเองเนี่ยผมจะ ให้คนที่สนใจเท่านั้นปัจจุบันนี้ผมไม่ต้องใช้สมุนไพรแล้วเพราะว่าผมมาใช้ยาเชื้อแทนอย่างเช่นว่าใช้โนมูเรียที่ผมมีเองแล้วมาใช้เชื้อเมตาไลเซียมมันก็ไปซื้อหัวเชื้อเขามาแล้วมาขยายเอามาเลี้ยงแล้วก็เอาไปฉีดก็ปรากฏว่าก็ทำให้เหมือนว่าเราสามารถเพิ่มมูลค่าได้ที่ผมเอาเชื้อคนอื่นมาใช้เนี่ยก็เพราะว่าเชื้อคนอื่นเนี่ยเขาวางขายเนี่ยเพื่อว่าให้ไปฉีด1ซอง250 บาทฉีดได้5ไร่หมดแต่ของผมเนี่ยก็คือไปซื้อไอ้250 บาทมาแล้วก็มาทำอาหารเลี้ยงลงทุนอาหารอีก200 กว่าบาทฉีดได้เป็น100 ไร่ก็ทำให้มันเพิ่มมูลค่าหัวเชื้อเนี่ยซองเนี่ย250 บาทเนี่ย เขาให้ไปละลายน้ำอ่ะฉีดได้5 ไร่ ก็หมดแล้วแต่ของเราเนี่ยเอา250 บาทมาทำได้60 ลิตร เอามาขยายเชื้อนะได้60 ลิตรแล้วก็คือนี่คือน้ำตาลทรายแดง แล้วคือนี้คือแป้งข้าวโพด ที่จะทำให้เมตาไลเซียมอ่ะเนี่ยก็มีแค่เนี้ย ก็เวลาใช้ก็ใช้200 ซีซีต่อน้ำ25 ลิตร แล้วนี้เชื้อไอ้นั่น เชื้อ BT ทดลองเอาเชื้อ BT มาขยายเป็นเอ็นก็จะเป็นผลึกอย่างนี้เลยนี่เชื้อ BT ฆ่าหนอนเหมือนกันและอันนี้เป็นฮอร์โมนนม นี่ก็หอมเลยชุยเลยแล้วอันนี้เป็นไอ้นั่นเป็นแคลเซียมโบรอน ทำให้ข้าวแข็งแรง ต้นแข็ง น้ำอย่างนี้ออกเนี่ย น้ำออกสีเขียวลงทุน300 บาทใช้ได้330 ไร่หัวเชื้อเอาขายมาชุดเงี้ย300 บาท300 บาทเนี่ยมันก็มาขยายได้20 ลิตร20 ลิตรเวลาจะใช้เนี่ยก็คือใช้แค่30 ซีซีเอง ที่ดีก็คือข้าวไม่ล้มข้าวเจอทั้งลมทั้งพายุแรงๆ2-3 เที่ยวแล้วก็ลมเป็นอาทิตย์อาทิตย์เนี่ยข้าวก็ยังตั้งปกติโดยที่ว่าไม่มีข้าวล้มไม่ต้องพูดถึงว่าข้าวล้มเลยเพราะว่าเนี่ยฉีดตัวนี้ลงไปเวลาฉีดฮอร์โมนอยู่2 รอบ3 รอบก็ใส่ทั้ง2-3 รอบและนี่คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ไอ้ที่ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงคือมันทำง่ายไอ้จุลินทรีย์ตัวนี้มัน ไม่กลัวแดดมันชอบแดดเหมาะที่ว่าจะใช้จุลินทรีย์ตัวนี้เข้าไปช่วยด้วยแต่ทีนี้ถ้าเกิดทำพวกนี้ก็คือมันต้องเริ่มไว้แต่เนิ่นๆก่อนที่จะลงมือทำนาถึงจะทำได้จะใช้แล้วถึงทำมันไม่ทันการแล้วเพราะมันต้องทำอย่างน้อยอาทิตย์2 อาทิตย์3 อาทิตย์ถึงจะใช้ได้แต่ละอย่างเนี่ยมันก็คือต่างกันไปอย่างถ้าเป็นอันนี้ก็คือ แช่วันนี้พรุ่งนี้ก็ไปใช้ได้แล้ว อย่างที่เป็นฮอร์โมนมสักเดือนหนึ่งก็ใช้ได้แล้วนั่นก็คือมันก็ต้องทำไว้ล่วงหน้าถึงจะลงตัวถ้าเกิดว่าไม่มีการวางแผนมันก็ทำไม่ได้และอีกอย่างที่เราอยู่ได้โดยที่ว่าไม่เดือดร้อนเนี่ยข้าวถูกก็ไม่เดือดร้อนก็เพราะว่าเราลดต้นทุนอันดับแรกแล้วและอีกอย่างเรามีการที่ว่าประสานกับโรงสีเราทำนาไม่ได้ทำตามใจที่ว่าเราจะทำพันธุ์ข้าวอ่ะเราไม่ใช่ตามใจเราผมจะทำใจโรงสีตามใจคนซื้อคนซื้อต้องการข้าวอะไรผมจะทำอันนั้นให้ก็เลยทำให้เหมือนว่าเรารู้ราคาเบื้องต้นไปแล้วโรงสีอยากได้ข้าวอะไรผมไปซื้อพันธุ์ข้าวมาเลยซื้อโรงสีก็ได้หรือว่าเรามีเองเราไม่ต้องซื้อเราก็ทำพันธุ์นานาส่งให้โรงสีก็ทำให้เหมือนว่าเรารู้ราคาเบื้องต้นไปแล้วว่าเราจะขายได้เท่าไหร่อีกอย่างหนึ่งวันที่จะเกี่ยวข้าวผมจะโทรเช้าๆก่อนจะไปนาผมจะโทรถามแล้วถามโรงสีแล้วว่าวันนี้ที่โรงสีนะซื้อราคายังไงเพราะผมมีเบอร์ของโรงสีทุกโรงก็ทำให้เรารู้ว่าโรงสีไหนซื้อราคาแพงเพราะว่าข้าวเนี่ยมันราคามันเหมือนกันแหละมันแล้วแต่คนจะซื้อถ้าโรงสีที่เขาซื้อราคาแพงหมายความว่าข้าวมันไม่เข้าโรงสีมันก็จะซื้อเรียกข้าวก็จะซื้อแพงแพงกว่าคนอื่น100 200อ่ะไอ้โรงสีไหนซื้อเรียกข้าวผมก็ไปก็ทำให้ราคาเราจะต่างไปอีก100 200ทีนี้มันไม่ใช่ว่าแค่100 200แค่ตันเดียวไปเกี่ยวไปวันนึง20-30 ตันเนี่ยมันก็เยอะอยู่ก็ทำให้เหมือนว่ามีการวางแผนที่ดีที่ว่าเวลาเราจะขายข้าวเราก็เช็คก่อนว่าข้างหน้ามันราคายังไงถ้าเกิดเราไม่เช็คอย่างเงี้ยมันขายได้เวลาวิ่งไปถึงโรงสีเราไม่พอใจเนี่ยเราก็ออกเนี่ยแต่ปรากฏมันฟ้องไงข้างรูมันแทงกันพลุนเลยปรากฏพอมันแทงแล้วเนี่ยรูมันจะตรงกันเลยพอรูตรงกันแล้วมันก็รู้แล้วไปร่อนมาแล้วเนี่ยมันจะตีถูกกว่าเดิมอีกเพราะมันตีกดราคาแล้วถ้าเกิดว่าไอ้รถข้าวไปใหม่ๆมันจะไม่มีรอยแทงเนี่ยมันก็จะให้ราคาปกติแต่ลงถ้าเกิดไอ้อย่างที่รูพรุนไปแล้วนะมันราคาไม่ปกติแล้วเพราะมันถือว่าไปร่อนมาแล้วก็เลยทำให้ของผมเนี่ยไอ้วิธีนะผมจะไม่เอาผมจะวิธีเช็คก่อนก็เลยทำให้ของผมเนี่ยก็คือขายข้าวก็ได้ราคาต้นทุนก็ลดไอ้ขาดทุนไม่มีมีแต่ว่าได้มากได้น้อยเท่านั้น